นะครับมีใครมาจ้างก็ทำนั่นแหละนะ อาจารย์วิเคราะห์กกตโดยสุจริตให้ฟังหน่อยครับอืมกกต กกตเขาก็กลัวจะติดคุกอันนี้พูดกันตรงๆนะข้อหนึ่ง กลัวติดคุกเป็นผมผมก็ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญเพราะอะไรเพราะกลัวติดคุก ใครไม่อยากติดคุกตอนแก่อายุหกสิบกว่ากันทั้งนั้นบางคนก็เป็นผู้ศึกษาบางคนก็เป็นทูต <laughs> นะคนมันจ้องจะฟ้องจ้องจะฟ้องจ้องจะฟ้องเพื่อไทยก็จะฟ้อง นะพลังประชารัฐพรรคเล็กพรรคน้อยก็จะฟ้องแล้วใครจะมาเสี่ยง นะครับให้มั่นใจแค่ไหนว่าจะใช้สูตรไหนสูตรก็ก็ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญเพราะมันจะติดคุกอ่ะ ทุกคนกลัวหมดอ่ะ นะ ใครไม่กลัวติดคุกอ่ะ ดีแต่ปาก นะเห่ากันไปเรื่อยกลัวติดคุกทั้งนั้นอ่ะเพราะนั้นเขาเหตุที่เขาส่งอันหนึ่งกลัวติดคุกอันนี้คือเหตุผลใหญ่เลย นะข้อสองก็คือว่ารัฐธรรมนูญ แล้วก็ไอ้กฎหมายสสมันก็เขียนไม่ชัด นะ ตัวบทมันไม่ชัดเจนก็เพราะอะไรเพราะว่า ประชาชนมันไม่ค่อยจะมีส่วนร่วม นะรัฐธรรมนูญมาจากการรัฐประหารนะ ถึงแม้จะมีการทำประชามติอะไรต่างๆเนี่ย นะการครอบงำจากคณะรัฐประหารเนี่ย คนร่างคนอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้แสดงความคิดเห็นอะไรกันเต็มที่นัก นะเพราะคณะรัฐประหารเขาก็ต้องมีธงมีอะไรของเขาไว้แล้ว นะครับเพราะนั้นรัฐธรรมนูญก็ออกโดยแบบรวบรัดรวดเร็ว ออกแบบเร็วๆอ่ะกฎหมายอะไรแล้วแต่ถ้ามันออกเร็วๆมันก็ไม่รอบคอบ นะคนที่มาร่างกฎหมายพวกนี้ที่มาจากคสช.มาจากนักวิชาการที่เขา เอ่อไปในทางเดียวกันมันก็ไม่รอบคอบ นะไม่รอบคอบเพราะนั้นออกมากลายเป็นว่า ตัวบทกฎหมายไม่ชัดเจน แม้กระทั่งเรื่องสำคัญเรื่องการตีความว่า จะใช้วิธีการคำนวณ จำนวนสสบัญชีรายชื่ออย่างไรเนี่ย ยังไม่กล้าตัดสินใจเพราะกลัว มันไม่ชัดไง นะ การออกกฎหมายแบบไม่ชัดมันก็ มองได้สองอย่างมองในแง่ร้ายก็เป็นแผนการ ในการที่จะเอาเปรียบการเลือกตั้ง นะครับอันนี้ก็ มองในแง่ร้ายมองในแง่ดีก็คือว่าไม่รอบคอบ นะแล้วก็ มันเป็นเรื่องใหม่ นะครับอาจจะไม่รอบคอบในในการออกกฎหมาย นะครับมันก็เลยทำให้ต้องมานั่งตีความกัน จนถึงบัดนี้แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าใครจะได้คะแนนเสียง มากกว่ากัน บัญชีรายชื่อใครจะได้เยอะก็ยังไม่ได้ก็เพราะเนี่ยครับเพราะว่าอะไรกฎหมายที่มันใหม่ นะใหม่อย่างเดียวแล้วแล้วก็ไม่มีความรู้ด้วย กกตก็ไม่กล้าตัดสินใจอ่านแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเนี่ยขนาดมีการศึกษาสูงมีความรู้สูงยังงงเนี่ย แล้วประชาชนจะยังไงแล้วจะเรียกว่ารัฐธรรมนูญได้ประโยชน์ยังไงก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องว่ากันไป อืมทำถูกไม่ต้องกลัวโดนฟ้องอืมนะคุณสุเทพเขาว่างั้น นะ เนี่ยถูกต้องกับถูกใจมันมีสองอย่างนะคุณสุเทพอืมนะฮะ อ่านะครับแชร์แล้วนะครับคุณแจนนะพอดีเพิ่งตื่นอดุลยพักขอบพระคุณครับ อืม อะไรเนี่ยงานนี้ติดคุกแน่ๆกกตทางเลือกน้อยก็ยังไม่รู้ฮะ บางคนก็ปล่อยข่าวว่าการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะผมว่าอย่าไปคิดมากเลย นะนักการเมืองเนี่ยใครเข้ามานะ อืม นะผมว่านะเรื่องการโกงกินมีทั้งนั้นนะ ถ้าถามผมส่วนตัวนะ คุณอย่าไปคิดนะว่าพรรคนู้นพรรคนี้เข้ามามันจะดีขึ้น นะส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า มันก็เปลี่ยนที่จ่ายผลประโยชน์ ทุกคนมีต้นทุนในการหาเสียงในการเลือกตั้งเพราะนั้นเนี่ยพอได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็ถอนทุนทั้งนั้นนะ เพียงแต่จะฝ่ายไหน ผมคิดเอาเองนะความคิดส่วนส่วนตัวนะไม่ได้ว่าใครไม่ต้องมาฟ้องผม นะก่อนเป็นรัฐบาลก่อนเป็นรัฐมนตรีก็ยากจนหนี้สินเยอะพอเป็นปุ๊บก็รวยเลย เอาเงินมาจากไหนกันนะมีเงินฝากในสิงคโปร์ในฮ่องกง เยอะแยะ นะครับตรวจสอบไม่ได้ นะครับ หลังเลือกตั้งไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านเลยทุกพรรค นะอยากจะเป็นรัฐบาลทั้งนั้น เพราะอะไรมันเป็นรัฐบาลมีอำนาจ มันสามารถที่จะ เอานโยบายไปใช้ก็ได้ นะทุจริตคอร์รัปชันก็ได้ช่วยเหลือพวกพ้องก็ได้ นะครับเพราะทุกคนก็อยากเป็นรัฐบาลอย่างนั้นนะ อืมอาจารย์อาจารย์เคยอยากเป็นผู้พิพากษาไหมเออไม่เคยฮะเพราะว่าอะไร ผมไม่ใช่คนที่สำรวจนะผมเป็นคนโฉงชางเอะอะโวยวายดิบเถื่อนถอยมันไม่เหมาะผู้พิพากษาต้องคนเรียบร้อยไม่ชอบสังคมไม่กินเหล้าไม่เมายา ไม่ยุ่งการเมืองไม่อะไรต่างๆผมเป็นคนที่ยุ่งไปหมดอืมชอบเผือกไปทุกเรื่องนะ เอ่อถ้าตั้งรัฐบาลได้ไวเขาไม่มีโอกาสได้เซ็นมาตราสี่สิบสี่ให้คุณให้โทษได้มันก็จริงอยู่ฮะ ตั้งรัฐบาลมาตราสี่สิบสี่ก็หมดไป นะจะไปเซ็นมาตราสี่สิบสี่ย้ายแบบบิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้ นะแล้วก็ไม่ต้องอธิบายเหตุผล เพียงแต่บอกว่าเพื่อประโยชน์ของทางราชการอะไรก็ว่าไปเพื่อความเหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่า มีรัฐบาลใหม่มาตราสี่สิบสี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วรถไฟฟ้าก็ไม่ได้ นะ ช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจ อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรทีวีดิจิตอลก็ไม่ได้ นะครับนะฮะอะไรๆก็ไม่ได้ อืม มีอำนาจลงยากจังชาวบ้านจะไม่ไหวกันแล้วอืมนะครับก็ว่ากันไปทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองนะ เอาแบบบังฮัสซันอะไรนะขายปลาเค็ม นะ นะขายปลาเค็ม เฟซบุ๊กไลฟ์อืมนะยุคนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองคุณอย่าไปหวังว่าจะได้อะไรจากรัฐบาลเนี่ยผมไม่เคยหวังเลยไม่เคยใช้ประโยชน์ จากสวัสดิการของรัฐ เพียงแต่อย่ามาเบียดเบียนเราเท่านั้นเองนะใครเป็นรัฐบาลผมว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะส่วนตัวนะ นะครับ อ่าไม่รู้ว่าหมาเท่าที่ควรอยากเลี้ยงหมาก็เลี้ยงตัวเล็กๆน่ารักอืมดีกว่าจะไปเลี้ยงอ๋ออ่าหมาพิษบู ที่มันฆ่าคนตายก็ไม่รู้จะเลี้ยงทำไมนะ นะครับหมาพันธุ์ดุดุไม่รู้จะเลี้ยงทำไมมันน่าจะมีการออกประกาศหรือกฎกระทรวงนะ ว่าหมาดุดุเนี่ยใครจะเลี้ยงได้มันต้องมีคุณสมบัติอย่างไรต้องมีการฝึกอบรมต้องอะไรนะเอามาเลี้ยงเสร็จแล้วก็เป็นไงไปกัดคนตาย นะ แล้วก็ไม่ต้องรับผิดอะไรเลยนอกจากค่าเสียหายนะผมว่ามันน่าจะแจ้งความข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย นะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดก็โทษจำคุกสิบปีเหมือนขับรถชนคนตาย นะปล่อยหมาไปกัดคนตายเนี่ยนะก็ถือว่าประมาทนะ นะครับ น่าจะดำเนินคดีข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเดี๋ยวนี้เยอะฮะ กัดแม่ตัวเองตายก็มีพิษบูเลี้ยงทำไม หมาดุดุไม่เข้าใจเลย นะถ้าเราไม่มีปัญญาในการที่จะดูแลมันเลี้ยงมันก็สร้างปัญหาให้กับคนอื่นครับ อืมคนดีตรวจสอบไม่ได้ไม่รู้หมายถึงใครนะ นะพูดไปจะโดนอุ้มหรือเปล่า โมฆะไม่ดีลุงตู่ใช้มาตราสี่สิบสี่ต่อไป มาตราสี่สิบสี่ก็ต้องใช้ในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะใช้ไปไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่เป็นอย่าเลยใช้เพื่อประโยชน์ตัวเอง ใช้เพื่อยกหนี้ให้คนนั้นคนนี้ก็ไม่ดี ตอนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามาตราสี่ยกหนี้ให้ผู้ประกอบธุรกิจทีวีดาวเทียมมือถืออะไรหรือเปล่าเห็นนักวิชาการเขาออกมาว่าอย่างนั้น ก็แล้วแต่จะมองครับ นะครับก็แล้วแต่นะฮะนะ คนดีชอบแก้ไข คนอะไรชอบแก้ตัว <laughs> คนดีก็ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยใครพูดใครด่าก็เอามาคิดอืมเพื่อจะพัฒนาตัวเองสำรวจตัวเอง เลี้ยงหมาบ้าพลังโชว์พาวสงสารทั้งคนและหมาอืมนะครับ นะคนเลี้ยงหมาก็ก็ดีนะฮะแต่ว่าคุณต้อง ควบคุมดูแลผมเลี้ยงหมาไว้เนี่ยอย่างที่บ้านเนี่ยที่รามอินทราเลี้ยงไว้สองตัว ให้มันอยู่ในบ้านในรั้วบ้านไม่ให้ไปไหนฮะ ออกไปข้างนอกเนี่ยผมตีซะเกือบตาย นะครับไม่ให้ไปยุ่งไปวุ่นวายไปขี้ไปเยี่ยวรถบ้านเขา ไปกัด นะอะไรต่ออะไรต่างๆครับนะ กฎหมายแพ่งก็เขียนไม่ชัดเจนนะถ้าเกิดว่าเราปล่อยหมาปล่อยสัตว์เข้าไปใน ไร่นาเขาเนี่ยเขาก็สามารถจับและยึดไว้ได้ นะหรือบางครั้งอาจจะฆ่าก็ได้นะเราไปดูกฎหมายแพ่งทำได้นะ คุณยก คุณยกแชร์แล้ว อืม มาอีกแล้วข่าวหมากัดคนตายจำได้อืมเพิ่งมีข่าวเตือนกันมันคนไทยมันไม่เข็ดหลาบ อืม อย่าไปพูดชื่อครับเดี๋ยวมีคนมาเยี่ยมถึงบ้านอ่ะถูกต้องครับ นะอย่าไปพูดชื่อถึงครับ นะอ่าหลายๆคนก็เข้ามาคุณอภิสรานะ อะไรเนี่ย หมาตัวเล็กหรือใหญ่ถ้าเลี้ยงและใส่ใจเขามันก็ไม่มีปัญหาถูกต้องครับ คุณพอนะฮะ วันนี้ผมขอศาสตร์ความสุขให้อาจารย์ให้อาจารย์มีแต่ความสุขขอบคุณครับเช่นกันขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเช่นกันครับ เดินทางปลอดภัย อาจารย์เรียนเนสี่ขากี่ปีครับโอ้ก็หลายปีอยู่นะ ผมไม่เคยไปเรียนเลย นะครับไม่เคยไปเรียนเลยเพิ่งจะจบเมื่อรุ่นอะไรเนี่ยหกสิบเก้าเนี่ย เป็นรองประธานรุ่นคนที่หนึ่ง นะครับ ไม่เคยไปเรียนเลยนะฮะเคยแต่ไปสอบ เทอมไหนว่างก็ไปสอบก็เพิ่งมาสอบเอาจริงเอาจังก็ สองปีหลังเนี่ยแล้วก็ได้ทั้งหมดสี่ขามีปีหนึ่งได้สอบปีหนึ่งได้ไปสามขาแล้วเหลืออีกขาหนึ่งก็เว้นมาอีกสักปีสองปีก็จบ นะครับ เนี่ยไม่เคยไปเรียนเพราะไม่มีเวลาว่างงานเยอะ